สวัสดีครับอยู่กับเราอีกเช่นเคยนะครับในรายการได้เดี๋ยวจัด ให้นะฮะวันนี้ก็ นี่นะครับ เขาเรียกว่าอะไรนะมากินแบบเกาลุงเกาหลีไงแต่เรามาอยู่ในทุ่งนาเซาะกราวบ้านเราเนาะ ก็ไม่พูดเยอะครับโซโล่อย่างเดียว ฉลองเตาใหม่ด้วยครับ ก็อาจจะมีขากล้องเป็นมุมสูงเนาะเดี๋ยวให้ดูมุมสูง นี่ครับ มุมสูงก็จะมีผัก มีเผือกอะไรเงี้ยนะครับ ใช้ไม่เป็น เอารถไฟไงวะเนี่ย นู้เสาะกราวก็ เครื่องเดิม ไม่มีโฆษณาหรอก เอาเลยเอาเลยพูดเยอะโซโล่ กระทะเทฟลอนนะ ไม่มีโฆษณาเข้านะ ที่นั่งก็จะลำบากเลยนะครับเป็นทุ่งนา นี่ โอ้ยหอมเลย ผมลดไฟก่อนนะ เมื่อย ย่างย่างอยากย่างเห็ดก็ย่างไป ชิวๆอันนี้เป็นทุ่งนาของพี่สาวคนหนึ่งเนาะ บอกชื่อ ผมจำชื่อไม่ได้ ก็เดินไปขอเขาก็บอกว่าขอถ่ายคลิปหน่อยนะครับบอกได้ได้ได้ คนอีสานใจดีทุกคนครับ นี่โห สุดยอดครับ ฉลอง ก็ไม่อยากบูลลี่แล้วครับ ไม่อยากบูลลี่เท่าไหร่นะใส่เสื้อไม้เฉยวันนี้ ไม่ค่อยอยากบูลลี่อ่ะ คือรีบมากเลยเอาทรงเอาเสือไม่ได้เอามา ผมก็เลยมาเร็วๆแบบนี้ครับ ก็กระทะตัวนี้ก็จะอยู่กับช่องเราไปอีกนาน แล้วมีอะไรปิ้งๆย่างๆมาอีกเพียบครับ เพิ่งไปรับวัคซีนมาหนึ่งเข็ม สิคือบ่นอ เนาะอย่าไปพูดเลยก็นั่นแหละครับย่างไปเรื่อย รอให้มันสุก ก็เดี๋ยวระหว่างที่รอ เนื้อสุกเดี๋ยวไปชมบรรยากาศท้องทุ่งนาครับไปครับ เนาะช่วงนี้ก็ ท้องทุ่งนากำลังเหลืองทอง สวยอารามก็ ถึงฤดูเก็บเกี่ยว อืม แต่ต้องเพิ่มไผ่ก็ โอ้ โหสุดยอดอย่างนี้นี่เอง ลอง บางทีมันก็กินอยู่บ้านไม่อร่อยเนาะ มากินทุ่งนาน่าจะอร่อย ย่างเห็ด เอาจริงไม่เป็นเลยกระทะก็ซื้อใหม่เตาเตา เตานี้ก็ซื้อใหม่ครับ รายการอาหารเนาะว่าจะมารีวิวเตามันก็เสียเวลาคนกินเนาะ อืม โอ้อันนี้อันนี้ กินแบบเกาหลีไง เดี๋ยว มีนี่ด้วยนี่มีกิมจิด้วย กิมจิกิมจอยอะไรหรอก นี่กิมจิด้วย เขาบอกให้ย่างก่อนบอกใช่ไหมตากล้องย่างก่อนเขาบอก นี่ย่างก่อน
มันไม่กรอบ
ย่างกิมจิไว้ ผมไม่เคยกินโอ้ตก ไข่ขาไม่เป็นไร โอ้เป็นแต่หอมแท้ มันต้องย่างนานไหมกิมจิ
กินได้เลย
เนาะ มาครับนี่ผัก ปั๊บ กิมจิมา งอ น้ำจิ้มนิดนึง อืม ได้อยู่นะ อร่อยเลย ก็คอมเมนต์มาได้ครับชอบมุมแบบนี้ไหมแบบมี มาหน้าปุ๊บตัดไปสูงบ้างอะไรเงี้ยก็คอมเมนต์มาได้ถ้าชอบมุมนี้ก็จะทำไปเรื่อยๆครับ เนาะมันก็ดีกว่าซูมเข้าซูมออกนะครับ ตอนนี้ผมนั่งพับเพียบอยู่นะ อ้าวผมขอนั่งแบบนี้แล้วกัน อืม นี่ นี่ อืม อืม ลืมตะเกียบ ผมจะลืมอะไร ทุกอย่างเลยเวลามาถ่ายคลิป เหมือนผมรีบอะ ลืม วันนั้นไป เที่ยวงานวัดไปกับเมีย เขาตีกันก็ลืมไปคว้าเอาเมียชาวบ้านมาถึงบ้านแล้วเพิ่งรู้เอาเมียผมหายไปไหนวะเนี่ย <laughs> กลับมาหรือกลับ ต้องกลับไปตามหาเมียที่งานอีกโอ้ยวะคนขี้ลืมครับ อืม นี่ โอ้ อืม กิมจิกิมจิกิมจอย นี่ไง ทุลักทุเลนะครับ น้ำจิ้ม น้ำจิ้มไม่ได้ทำเองนะซื้อ น่าจะอร่อยนะเดี๋ยวลองดูสักคำ ร้อน แต่ก็ได้อยู่ครับ ก็ เอาจริงนะครับ ถ้าคลิปนี้ดัง หรือ ไอ้เครื่องใช้ไฟฟ้า ที่วงทีวีเฮ้ยไม่ใช่ดิเอามากินกับหมูกระทะไม่ได้นะทีวี พวกกระทงกระทะเนาะอยากเข้ามาให้ผมรีวิวก็ได้ครับราคาย่อมเยาคุณนะ หารายได้นะครับช่วงนี้โควิด ไม่ กิมจิไม่ เอาลดไฟกันนะพอดีแล้วแหละ ทีนี้ก็กินให้ทันเขาอ่ะ โอ้ โหร้อนร้อน อืม อืม มันหยุดไปทางนู้นใช่ไหมหนู
เห็ดเข็มทองอย่าลืมกินนะ มันร้อนจัง
เห็ดเข็มทองนะครับตากล้อง request มา นี่ เห็ดเข็มทองก่อนตอนแรก แล้วก็หมู เสร็จแล้วก็กิมจิ มันก็อร่อยนะผมว่า แต่จริงๆไม่แนะนำให้ปิ้งอย่างนี้หรอกมันไหม้เห็นไหม ไหม้ ก็มี The Dog มาแล้วครับ ไปทุกที่จะมีหมาทุกที่นะครับ คำใหญ่ๆโตๆ อืม เออ ร้อน เห็ดเข็มทอง อืม อืม ตอนนี้ก็ทำการปิดไฟเรียบร้อย ว้าอร่อยอร่อย อร่อยจริงๆนะ ไม่ได้โม้ นี่ไม่ได้โม้ หมูนี่ผมหมักเองนะครับ ก็ ไอ้ที่ซื้อตามร้านผมว่าน่าเขาน่าจะมีสารพงสารพิษเยอะนะ ผมก็เลยหมักเอง ปลอดภัยก็ซื้อหมูสไลด์มาแล้วก็ซื้อผักมาเองเนี่ย ก็ล้างใหม่แล้วก็นี่นะครับ อืม อืม เห็ดเข็มทอง อ่า เมื่อกี้ลิ้นเกือบพังเพราะเห็ดเข็มทองอ่ะ
อันนี้ไม่ใช่เห็ดเข็มทอง
อ๋อเห็ดเข็ม
อันนี้เห็ดออรินจิ
อ๋อ เห็ดออรินจิ โอ้ ผิดเนาะ นั่นแหละครับ นี่ เห็ดออรินจิ อืม พูดผิดเนาะ ขอโทษขออภัยกันไป เด็กน้อย อ่า ครับมา เจ้าของนาแหละ เนาะ นี่ จัดไป อืม กิมจิอร่อย ผมเคย เคยกินครั้งแรกนะ เหมือนกินตามดูหนังเกาหลงเกาหลี อะไรสักอย่าง เนาะ อืม คำใหญ่ๆ เห็ดออริจิ นี่พูดมาตั้งนาน ร้อนมากเลย น่าจะเป็นลูกเจ้าของนะ อืม ปุ๊บ อืม ทำสมาธิผมไขว้เขวหมด โอ้โห น่าจะร้อนอ่ะ อืม ทำตามชิ้นสุดท้ายแล้วกัน กลับบ้านแล้วครับ มานี้ก็ มาช่วงเลิกงานอีกเช่นเคย ถ้าไม่ลงคลิปมันก็ เดี๋ยวคนดูรอดูเนาะ มีคนรอดูไหมเนาะ ก็มีกลัวคนดูรอดูคลิปผมอะไรเงี้ย ผมก็ต้องถ่ายช่วงเลิกงานนี่นะครับ ช่วงเลิกงานสัก สี่ห้าโมง ก็แดดมาพอดีก็มีเสียงจุ้มจำจุ้มจำนะครับ เอาครับ ชิ้นสุดท้าย โซโล่ อืม อืมขอล่ำลากันไปอีกเช่นเคยนะครับ คลิปนี้ก็ฝากกดแชร์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจหรืออยากให้ผมทำอะไรก็คอมเมนต์มานะ บางทีก็ทำไม่ทันจริง เพราะว่าช่วงนี้ฉีดวัคซีนเขาอาจจะห้ามกินอะไรหลายๆอย่างเนาะส่วนคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ